เฉลยตัว RUM สมาชิกเบอร์สองขององค์กรชุดดำ คำเตือนคลิปนี้เป็นคลิป spoil นะคะ ใครอยากลุ้นอย่าดูคลิปนี้เด็ดขาด แต่ถ้าเกิดอยากรู้มากๆ ก็ตามแอดมินมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว G Zone แฟนตัวยงคนรักโคนันนะคะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับความตื่นเต้นมากๆ ที่จะมาบอกข่าวดีว่า อาจารย์โกโชอาโอยาม่าเปิดเผยออกมาแล้วนะคะว่า RUM คือใคร เพื่อนๆจำก่อนหน้านี้ได้ไหมคะที่แอดมินเคยทำคลิปวิเคราะห์ว่า RUM คือใคร และผู้ต้องสงสัยมี สาม คนนั่นก็คือ คนแรกคุณครูวากาสะรูมิ คนที่สองผู้กำกับคุโรดะเฮียวเอะ และคนที่สามกุ๊กร้านซูชิ วากิตะคาเนโนริ ซึ่งคลิปนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ตามไปดูกันได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะ Detective Conan ไฟล์ที่ หนึ่งพันหกสิบหก อาจารย์โกโชก็ได้เผยออกมาแล้วว่าใครกันแน่ก็คือ RUM ตัวจริง และคนนั้นก็คือ วากิตะคาเนโนรินั่นเองค่ะ ใครทายถูกกันบ้างเอ่ย และที่สำคัญนะคะ จากตอนที่เฉลยนี้เราจะเห็นได้ว่า RUM เคยปรากฏตัวออกมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ในรูปของชายแก่ที่ไปอยู่ที่จุดนัดพบ วันที่ เอฟ บี ไอ กำลังวางแผนล่อจับยิน และวันนั้นก็เป็นวันเดียวกับที่ตัวจริงของอากาอิชูอิจิถูกเปิดเผย ว่าเขาเป็น เอฟ บี ไอ และ RUM ก็จำหน้าของคาเมลได้ด้วยค่ะ